นี่คันตัวใหม่ของเขานะครับเพิ่งมาเปิดที่งานนี้นะ นี่ TSF ได้ไหม เออคันเต็นท์ดี เด้ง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 ดี
weight เลย แต่ว่าถ้าจะให้เกินสามพันห้าไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เปิดรู้ราคาสามพันสองก็ ก็เหมือน คือถ้าถ้าผมไปถ้าผมไปทำ บูติกมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
คันเบามากนะครับท่านผู้ชม
ติดไปเนี่ยมันจะกระโดดไปห้า
ก็เบามาก
ก็เลยแบบ
อันนี้เวทหกสิบสี่นะ
เราไม่ได้แบบว่าอยากขาย
น่าจะเวทคอปักนะ
ที่มันแบบว่าราคาไม่
อืม คอปักกำลังสวย
เอาแบบว่าเออเนี่ยแบงค์โอเคแบ็คไกด์ไทเทเนียมนะ
ตรงด้ามนะครับเขาสวยมากเลยนะ
อันนี้ถ้าถ้าใส่รอบมันจะ balance
อันนี้หกสิบสี่เหมือนกันนะ
นั้นแปดสิบหกใช่ไหม อันนี้หกสิบสี่ อันนี้ใส่แล้วก็มันก็จะ balance
ถ้าตู้มาเวทต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาจับหกสิบสี่
นี่ไง
อันนี้ balance ก็จะอยู่แนวนี้
ผมว่าเคาะเคาะปักอ่ะกำลังแจ่ม
ถ้ามีตกปลาช่อนดิหรือเขาตั้งเนี่ย
อันนี้
<laughs> เราไปเคาะปักเนี่ย <laughs> เรา
อันนี้คอปัก work หกสิบสี่
อ๋อ
ตกปลาช่อนอะไรตก
เราต้องไปเคาะกับพงไงครับ
ตกปลาช่อนก็ได้
street เนี่ย street เนี่ย เราใส่ street อยู่แล้วเรา
เนี่ยถ้าเกิดแบบเน้นตีพวกใหญ่ยาง skipping อะไรเงี้ยอันนี้เวทเนี้ย คิ้วเลย
อันนี้อันนี้ต้องจองเหรอ
อ่าผมยังไม่เปิดขายครับแต่ว่าขายมกราเดี๋ยวรออัปเดตในเพจ
มกราใช่ไหม อ๋อเนี่ย
มกรารอเลย
รอมกรานะครับรอราคามกรา
สามพันสอง
เดี๋ยวอัปเดต
สามพันสองทุก weight
อืมสามพันสองนะครับลูกเวทเอ้ยราคาไม่ได้แรงมากนะกำลังดีนะ
นี่โทเลโทเล
ใช่ใช่
อันนี้ไทเทเนียมแล้วข้างในเป็นซิก
อ๋อไทเทเนียมนะครับโครงไกด์เป็นไทเทเนียมนะครับ อ่าตัวตัวโครงไกด์เป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็วงวงในจะเป็นซิกนะครับ
ไม่ใช่ครับเอ่ออี วี เอ มันจะเป็น มันจะเป็นตัว
อืมคันเด้งดีนะ
สาม weight ก็คือหกสิบหกสิบสี่แปดสิบหกสิบยี่สิบจะเป็น อี วี เอแต่ถ้าเกิดเป็นก๊อปตัวนั้นจะเป็นสิบสองยี่สิบห้า
อืม
ตัวนั้นจะเป็นงานแบบ
ผมว่า กำลังดีอะ
ใช่ครับ
กำลังดีอะ
แต่ว่ามันจะมีความต่างก็คือมันดีไซน์แบบว่าถ้าตัวหกสิบสี่กับแปดสิบหกมันจะเป็นมันจะไม่มีตัว head grip ตัวนี้ พอสิบยี่สิบกับสองยี่ห้าจะมี head grip มันจะแบบมันจะดูแบบดุกว่าโหดหน่อย
หกสิบสี่
สักรูป
เราเสื้อฟรีนะคุณ
Sabotage